โรคอะไร อ้าวข้าวหมูแดงแก้โรคอะไร อ้าวกลุ่มป 2/3 บอกว่าแก้โรคเบาหวาน2/3ทายนะคะ อ้าวคำถามเป็นของ2/1ถ้าทายไม่ถูกคะแนนจะเป็นของคนของกลุ่มที่เขาตั้งคำถามอ้าวเพราะฉะนั้นครูถามว่า เขาฝากคำถามมาข้าวโอ้ยโทษอะไรเอ่ยข้าวหมูแดงแก้โรคอะไรใครตอบถูก เบาหวานเป็นคำตอบที่ ผิดคำตอบข้อนี้เขาบอกว่าเขามีเฉลยมาให้ด้วย แก้โรคหิวอ้าวเพราะฉะนั้นได้ไปกลุ่มไหนได้คะ2/1ได้ไป100คะแนนอ้าว ต่อไปข้อที่2ข้อที่2กาอะไรเอ่ยกาอะไรเอ่ยเด็กๆชอบ อ้าวกาอะไรเด็กๆชอบ เป็นคำตอบที่ ผิด อ้าวยอมแพ้ยัง เอาให้ตอบอีกหนึ่งครั้งกาอะไรที่เด็กๆชอบ กะละมังผิดเพราะฉะนั้นเฉลยเขาเฉลยมาให้คุณครูว่า กาที่เด็กๆชอบก็คือการ์ตูน ได้ไปอีก100คะแนนค่ะ ข้อที่3ข้อที่3เขาถามอีกอะไรเอ่ยกุ้งอะไรไม่มีหนวด ฟังดีๆเขาถามว่าอะไรเอ่ยกุ้งอะไรไม่มีหนวด กุ้งมังกร กุ้งในผักบุ้งไฟแดงไม่ใช่อ้าว ยอมแพ้หรือเปล่า ถ้ายอมแพ้เขาเฉลยไหมคุณครูว่า กุ้งอะไรเอ่ยไม่มีหนวดก็คือ กุ้งแห้ง ได้มาอีก100ต่อไป ต่อไป อะไรเอ่ยปลาอะไรชอบใช้คนอื่น ปลาอะไรชอบใช้คนอื่น ปลาขี้เกียจไม่ถูก ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาใกล้เคียงใกล้เคียงปลาฉลามปลาอะไรนะ ไม่ใช่ ยอมไหมยังยอมยัง ปลาอะไรเอ่ย ปลาวาฬใช่หรือเปล่า ปลาวาฬถูกต้องค่ะ ได้ไปอีก100ของ2/3ข้อต่อไปก็ถามว่าอะไรเอ่ยมีสี่ขาตัวใหญ่มีงวง คำตอบช้างค่ะถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปปลาอะไรเอ่ยกินไม่ได้ ปลาอะไรเอ่ยกินไม่ได้ ผิด ยอมยัง ผิดอ้าวยอมยัง อ้าวนับ1 2 3ผิดเฉลยปลากระป๋องยังไม่ได้เปิดฝา อ้าวต่อไป ปลาอะไรเอ่ยอยู่ในปากสุนัข ปลาอะไรเอ่ย ปลาลิ้นหมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ อ้าวมีคำถามหนึ่ง ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรมีนมอกเต้า ปลาอะไรนะคะ โอ้ปลากระป๋องตราสามแม่ครัวถูกต้องค่ะ อ้าวคะแนน1 2 3 4ได้400คะแนน2/1ได้400คะแนนเหมือนกันเพราะฉะนั้นคะแนนของการคิดปริศนาคำทายนะคะคนทายทายถูกคนคิดได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเสมอกันเด็กๆอยากจะเล่นปริศนาคำทายแบบนี้ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอาปริศนาคำทายมาทายห้อง2/1พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นต้องคิดปริศนาคำทายมาให้นะคะแล้วครูจะนำมาทายที่ในห้องเรียนออกอากาศให้นะคะวันนี้2/1กับ2/3เป็นยังไง เป็นยังไงคะเสมอกันนั่นเองเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ ทั้งคนคิดและคนทายเห็นไหมคะเราต้องใช้อะไรเราต้องใช้อะไรในการทาย ต้องใช้สมองนั่นเองนะคะเขาบอกแล้วว่า ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง จับผม จับไหล่จับเอว จับผมจับไหล่จับเอว ตาจับตาจับตาจับตา หู จมูก ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู ใครเป็นคนสั่ง คุณครูและหนุ่มเสื้อแดงเนี่ยเป็นคนสั่งไหมคะ และหนุ่มเสื้อแดงปฏิบัติตามคำสั่งของคุณครูไหมคะ และหนุ่มเสื้อแดงเป็นนักเรียนไหมคะ และไม่ เป็นนักเรียนแต่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคุณครู เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ อ้าวถ้างั้นคุณครูถามเหตุผลก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเพราะอะไรที่คุณครูสั่งแล้วไม่ปฏิบัติตาม เพราะอะไรคะ ผมไม่ฟังคุณครูและอยากจะฟังคุณครูไหมคะ ถ้างั้นจะอยากฟังเดี๋ยวเวลาเรียนต้องฟังด้วยอ้าวใครอยากไม่ฟังคุณครูอีก คราวนี้เรามาเริ่มเข้าสู่เรื่องราวของการเรียนได้แล้วค่ะมาฝึกเขียนไทยกันก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวเวลาเราไม่ทันอีกไปดูที่เขียนไทยค่ะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษ อ้าวต้นทางเก่งมากค่ะลูกเตรียมพร้อมสำหรับจะเขียนไทยแล้ว กระซิบกระซิบอย่าให้เสียงดัง ควรระวัง ผู้อื่นหนวกหู เด็กๆต้องเกรงใจครูคุณหนูหนู อย่าทำเสียงดังอ้าวปิดวาจาตัวเองค่ะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง เวลาที่เราทำของตกแล้ว เราหยิบขึ้นมา เราเรียกว่าอะไรคะ เวลาเราทำของตกลงไปแล้วเราหยิบของขึ้นมา ขอโทษนะคะคำที่คุณครูจะให้เขียนก็คือคำว่าเก็บค่ะ คำที่หนึ่งคำว่าเก็บ เก็บ อย่าให้มีเสียง ไม่ต้องบอกคุณครู ปิดวาจาตัวเองเสร็จแล้วถ้าอยากให้ครูทราบว่าหนูทำเสร็จแล้วยกมือขึ้น ถ้าใช้เสียงแพ้ คำที่สอง คำที่สอง คำว่าน่ากิน น่ากินเขียนยังไงนะน่ากิน ขนมชิ้นนี้น่ากินจังเลย น่ากินเขียนยังไงคะ หน้าตัวไหนนะถึงจะเป็นน่ากิน คำที่สาม คำที่สาม คำว่าพรวด คำที่สามคำว่าพรวด คำในบทเรียนทั้งสิ้นที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆวันนี้คำว่าพรวด อาการที่ออกมาอย่างเร็วนั่นเองอย่างนี้พรวดพรวดพลาด คำที่สี่ ครูไม่รอนะคะลูกครูไม่รอสำหรับคนที่ไม่ตั้งใจฟัง คำที่สี่ คนที่ดูแลช้างคนที่เลี้ยงช้างเราเรียกว่าอะไรคะ ควานเพราะฉะนั้นคำที่สี่คำว่าควาน คำที่สี่คำว่าควาน คำสุดท้าย คำสุดท้ายไปเร็วนิดนึงนะคะลูก คำสุดท้ายคำว่า สี่ขา คำสุดท้ายคำว่าสี่ขา ทั้งหมดนี้ถ้าหนูอ่านในเรื่องน้ำใส จะเป็นคำในบทเรียนทั้งสิ้น เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ เอาละ ทวนคำอีกหนึ่งเที่ยวค่ะลูกคำที่หนึ่งคำว่า คำที่หนึ่งคำว่า คำที่สอง นากินคำที่สาม พรวดคำที่สี่ แล้วคำที่ห้า สี่ขาอ้าว เสร็จหมดหรือยัง อ้าวหนูยังไม่เสร็จคำไหนคะ คำที่สองคำว่าน่ากิน น่ากิน เสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูเฉลยค่ะ คำที่หนึ่งคำว่าเก็บเขียนยังไงนะ กอเอะบอเก็บเขียนอย่างนี้ค่ะ คำที่สองหน้า หน้าคำนี้ ไม่มีหอนำเพราะฉะนั้นใครที่มีหอนำผิดนะคะน่ากินเขียนอย่างนี้ค่ะ คำที่สามพรวด พอรออัวดอพรวดเขียนอย่างนี้ค่ะ แล้วคำที่สี่คำว่าควานควาน คนที่ดูแลช้างนั่นแหละ ควานเขียนอย่างนี้ค่ะ คำสุดท้ายสี่ขาไม่ยากเกินความสามารถเขียนอย่างนี้ค่ะ อ้าวเสร็จหรือยัง ไหนใครได้ดี ใครถูก4ข้อ ใครถูก5ข้อ ไม่มีใครถูก3ถูก2ถูก1ไหนใครไม่ถูกเลย ไหนใครที่ไม่ยกมือ4อ้าวคนที่ผิดแก้คำผิดกันลูกคนที่ผิดแก้คำผิด อ้าวให้เวลา1 นาทีสำหรับแก้คำผิดดวนจีค่ะ
ฝนตก ยามฝนหลั่งมาน้ำท่าเต็มทุ่ง เห็นไหมคุณลุง จูงควายไปนา สองแรงแข็งขันช่วยกันไม่ช้า ทำไร่ไถนาปลูกข้าวเลี้ยงเรา ฝนตก สุยสุย เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริงครุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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  เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า ฝนตก สุยสุย เจ้าทุยไปไถนากลางทุ่ง ครุงคริงครุง นั่นลุงเขาจูงไปเอง ยามนี้แหละทุยเอ๋ยที่เคยเห็นเขาชมว่าเก่ง เก่ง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  เจ้าเองจะรู้ตัวหรือเปล่า
อ้าวหมดเวลา เราจะเล่นเกมเก็บสมุดค่ะ ครูบอกแล้วว่าถ้าเก็บสมุดของตัวเองหมดเมื่อไหร่รีบยกมือขึ้นแล้ว บอกว่าไงคะ บอกว่าเฮ้เราถึงจะรู้ว่า เสร็จแล้วนะคะแต่ห้องนี้ลืมทุกทีใช่หรือไม่ เรียนมา3 สัปดาห์แล้วยังจำไม่ได้เวลาเก็บสมุดเสร็จเราต้องทำยังไง อ้าวเพราะฉะนั้นครูก็ยังให้คะแนนไม่ได้ว่ากลุ่มไหนชนะ อ้าวนั่งตัวตรงไม่เป็นไร เดี๋ยวฝึกบ่อยๆครูว่าจะเก่งขึ้นอ้าวทีนี้มาดูเรื่องราวของ อักษรสามหมู่ รู้จักอักษรสามหมู่ไหม รู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะ หนูรู้จักอันนี้ไหมคะ ตารางของคุณครูตารางนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูที่ตารางของคุณครูนิดนึง นักเรียนทายที่ว่าตารางนี้ครูไว้ทำอะไร